สวัสดีครับผู้ชมชาว Day Dream Drive ครับ วันนี้ตี้อยู่กับนี่เลยมากับรถตู้ VIP เลยนะครับของทาง GWM เนาะมาใหม่วันนี้หรูสุดเลยนะครับวันคันนี้คือ WEY G9 Hi4 นะครับผม ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ WEY ของ GWM เนี่ยคือแวนที่เป็น premium luxury ที่สุดแล้วนะครับ เรียกว่า top tier เลยของทาง GWM เนาะต้องบอกก่อนว่าแบรนด์เนี่ยจริงๆเกิดมาตั้งแต่ปี 2018 เนาะปีนี้ 2025 แล้วก็แบรนด์นี้อยู่มาแล้ว 7 ปีนะครับผมต้องบอกว่า 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำยอดขายไปได้ 600,000 คัน 600,000 คันในประเทศจีนเยอะมากนะ เอาจริงๆนะแล้วและในล่าสุดที่เขาให้ข้อมูลมาต้องบอกก่อนว่าทาง WEY G9 ตอนนี้นะครับผม ทำ market share ได้โหดมากนะเขาเป็นยอดขายดีอันดับหนึ่งเลยนะในตระกูล MPV นะในประเทศจีนนะต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ WEY จริง ๆ แล้วนะครับผมมันคือ นามสกุลของท่านประธานนะครับผมนะท่านประธานแจ็คเวย์เนี่ยนะครับผมเขาเอานามสกุลตัวเองมาใส่ในรถคันนี้เลยเพราะเขาบอกว่า เขามั่นใจในรถรุ่นนี้มากว่าต้องทำมาดีแน่นอนเขาถึงกล้าเอาตระกูลตัวเองเนี่ย มาการันตีในชื่อรถเลย ดังนั้นเขาต้องทำรถคันนี้ให้ดี ดูแลรถให้ดีเหมือนที่เขาดูแลครอบครัวของเขาเอง ที่ว่าเจ๋งดีนะ ที่การที่เขาจะแบบกล้าลงมาเล่นขนาดนี้เลยนะครับผมเอาแล้วเนาะคร่าวๆนะครับผมของทาง GWM WEY G9 Hi4 นะครับผมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันภายนอกภายใน และเรามาคุยเรื่องรายละเอียดเทคโนโลยี Hi4 ของ WEY G9 คันนี้นะครับว่า Hi4 มันคืออะไรนะครับผม และก่อนอื่นที่เราจะพาไปดูภายนอกภายในนะ เรามาพูดถึงเทคโนโลยี Hi4 ก่อนเลยดีกว่านะครับผม Hi4 ของทาง GWM เนี่ยมันคือรถ MPV คันนี้จริง ๆ แล้วมันเป็น Plug-in Hybrid นะเนาะ เราเข้าใจว่า Plug-in Hybrid เนี่ยมันก็มีเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีมอเตอร์นะฮะ แล้วก็เสียบปลั๊กได้ใช่ไหม แต่ว่าโดยทั่วไปแล้ว Plug-in Hybrid มันจะเครื่องเกียร์มอเตอร์อะไรอยู่ที่ด้านหน้ารถอย่างเดียวเลยเนาะ แต่ Hi4 เนี่ยคือเทคโนโลยีขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่ขับเคลื่อน 4 ล้อของ ทาง GWM เนี่ยไม่มีเพลากลางนะ ดังนั้นมันหมายความว่าเขามีเครื่องยนต์เกียร์มอเตอร์อยู่ด้านหน้า และเขาก็มีมอเตอร์อยู่ที่ท้ายรถด้วยนะครับผม โดยที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์สั่งการทั้งหมดเนาะไม่มีเพลากลางเลยนะครับผม เครื่องยนต์คันนี้อยู่ด้านหน้าก็จริงนะ คันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเทอร์โบนะนะครับผมคู่กับเกียร์ 4 สปีดนะ ซึ่งเป็นเกียร์เฟืองปกติเลยเนาะ และมีมอเตอร์ขับเคลื่อนด้านหน้าด้วยนะครับ ติดอยู่กับชุดเพลาใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านที่ท้ายรถเนี่ยเขาก็มีมอเตอร์เพียวๆ อีกอันหนึ่งอยู่ที่ท้ายรถเลยเนาะ ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้จริงๆ แล้วเป็นมอเตอร์ที่สั่งการหลักเลยนะ เอาง่ายๆว่า รถคันนี้ มีเพลาอยู่ข้างหน้าก็จริง แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณวิ่ง EV Mode ไฟฟ้าล้วนๆเลยเนี่ย จะใช้ขับหลังอย่างเดียวนะ นะครับผม แล้ว หลักการทำงานของเขาเนี่ยมันมีประมาณ 7-8 มันมีประมาณ 9 อย่างอะซึ่ง การทำงานของระบบไฮบริดเขาโอ้โหมันแยกย่อยเยอะมากนะ อย่างเช่นว่าถ้าคุณจะวิ่ง EV ความเร็วต่ำวิ่งไฟฟ้าล้วนเนี่ยก็จะใช้ขับหลังเป็นมอเตอร์ล้วน แต่ถ้าเกิดว่าข้างหน้าล้อข้างหน้าเกิดสลิปหรือเกิดอะไรขึ้นมา torque จะส่งข้างหลังมาที่ข้างหน้าด้วย ก็จะใช้เป็นมอเตอร์หน้าหลังนะในการวิ่งไฟฟ้าล้วนๆนะครับผม หรือเวลาคุณยกคันเร่งจะ gen ไฟกลับเนี่ยมันก็จะมี gen ได้จากล้อหลังเข้าแบต gen ได้จากล้อหน้าเข้าแบตอะไรเงี้ยมีหลายหลักการมากนะฮะหรือว่าเราคุณจะใช้คุณช่วงทำความเร็วสูงสุดอย่างเงี้ยคุณกระแทกคันเร่งเลยเนี่ยมันก็ใช้เครื่องยนต์ปั่นช่วยแล้วก็มีมอเตอร์มาช่วยถีบด้วยแล้วถ้าเกิดข้างหน้าเกิดอาการสลิปเลยขึ้นมามอเตอร์หน้าก็จะช่วยด้วยนะฮะหลักการคันนี้จริงๆแล้วมอเตอร์หน้าล้วนๆทำงานตลอดเนี่ยไม่มีนะเขาใช้มอเตอร์ที่ขับเคลื่อนล้อหลังเป็น main เลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเวลาคุณวิ่งลอยๆที่ความเร็วสูงแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่า กล่องรถมันคิดแล้วว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ก็ต่ำแล้วโอเคมันปล่อยจอยเลยมันตัดทุกอย่างทิ้งหมดเลยให้เหลือเครื่องยนต์อย่างเดียวส่งกำลังมาที่เพลานะฮะเพื่อระบบมันคิดแหละว่าณตอนนั้นที่เราขับขี่อยู่ส่วนไหนให้อัตราการสิ้นเปลืองที่ดีที่สุดตัวเลขสูงที่สุดระบบมันจะคิดเองว่าจะใช้เครื่องจะใช้มอเตอร์จะขับหลังขับหลังอย่างเดียวหลังผสมหน้าหน้าผสมหลังอะไรก็แล้วแต่นะมันเยอะมากนะครับผม ส่วนเรื่องความแรงของขุมพลังมอเตอร์และเครื่องยนต์ใน WEY G9 คันนี้นะครับผมมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 442 แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ 642 นิวตันเมตร เยอะนะ แล้วก็บวกกับแบตเตอรี่เขามีขนาดโตนะฮะถึง 44.28 กิโลวัตต์อาวซึ่งใหญ่กว่า Haval H6 PHEV เยอะเลยนะ ก็ เขาเคลมว่าวิ่งไฟฟ้าล้วนๆเนี่ย 170 โลได้นะแล้วก็ถ้าคุณเติมน้ำมันด้วยถังน้ำมัน58 ลิตรคุณเติมน้ำมันไฟฟ้าถ้าขับดีๆเนี่ยถัง 1,000 โลได้ นะครับผมจริงๆแล้วอ่ะหลายคนอาจจะมองว่าทุกวันนี้รถตู้แบบเนี้ย มันเป็นไฟฟ้ากันหมดแล้วใช่ไหมจะมาใช้น้ำมันทำไมแต่ว่าบางบ้านบางการใช้งานบางทีไม่สะดวกไงคือต้องแบบเดินทางไกลสมมติกรุงเทพเชียงใหม่เลยเงี้ยต้องแวะชาร์จต้องแวะอะไรอาจจะไม่โอเคใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น plug-in hybrid ที่มีเทคโนโลยี Hi4 ตัวเนี้ยนะคุณสามารถเสียบปลั๊กก็ได้เติมน้ำมันก็ได้สมมุติว่าคุณชาร์จไฟเต็มคุณจอดรถรอรับลูกโรงเรียน1ชั่วโมงคุณไม่ต้องติดเครื่องไงคุณก็ใช้ไฟฟ้าไปใช่ไหม สมมติว่าคุณจะอยากจะวิ่งยาวๆทำความเร็วอยากจะได้ระยะทางที่แบบชัวร์ๆเลยคุณก็เติมน้ำมันวิ่งไปดิ มันมีทางเลือกให้คุณอะใช่ไหมมันใช้อะไรก็ได้อะไม่จำเป็นต้อง fix ว่าไฟฟ้าอย่างเดียวตอนนี้เรามีน้ำมันให้เลือกเรามีไฟฟ้าให้เลือก เรา maintain ในการใช้งานเองได้เลยนะครับผม ส่วนความแรงที่ว่าไปแบบเมื่อกี้นะเขาเคลมอะอัตราเร่ง0 ถึง 100อยู่ที่ 5.7 วินาทีเลยนะและความเร็วสูงสุดทำได้ถึง 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือคร่าวๆของขุมพลังของ G9 Hi4 นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูภายนอกคร่าวๆกันดีกว่านะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันกัน เอาละครับผมเรามาดูภายนอกของ WEY G9 Hi4 คันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆตัวเนี้ย พี่แพรนะเคยทำคลิปในช่อง The Clip ไปแล้วนะพาดูคร่าวๆนะที่ประเทศจีนตอนต้นปีเนาะที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ไปเนาะแต่ว่าวันเนี้ย เป็น G9 ที่เป็นสเปคขายในประเทศไทยแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเขามีการปรับปรุงอะไรหลายอย่างเนาะให้เหมาะกับประเทศไทยเนาะซึ่งอย่างแรกที่เราเห็นเด่นชัดเลยคือนี่เลยครับท่านผู้ชม กระจังหน้าตัวนี้เนาะที่ประเทศจีนอ่ะโครเมียมเงาแวบเลยถ้าเราจอดอยู่ตรงนี้เราเห็นนะมันจะเงาแบบตะโกนเลยนะฮะแต่ว่าพอเป็นสเปคประเทศไทยเขาเปลี่ยนเป็นโครเมียมรมดำมาให้ ซึ่ง ถูกใจจอร์ดเลยพูดจริงๆว่า พอรถสีดำรถตู้ดุแบบนี้แล้วเป็นโครเมียมรมดำเนี่ยมันดุมากเลยนะครับผมกระจังหน้าเนี่ยเขาได้ดีไซน์นะ feeling เป็น feel เหมือนน้ำตกนะเป็นเหมือนเนี่ยน้ำไหลลงมานะฮะซึ่งก็โอเคนะแล้วก็นี่ที่โลโก้ด้านหน้านี่คือ โลโก้ WEY นะครับผม ซึ่งแรงบันดาลใจของโลโก้แท่งเนี่ยเขาบอกเหมือนเสาธง ที่เมือง เป่าติ้งนะครับผมซึ่ง งงไหมเป่าติ้งคืออะไรเป่าติ้งคือเมืองหนึ่งในประเทศจีนเนาะที่อยู่เหนือปักกิ่งขึ้นไปนะครับผมซึ่งเป็นเมืองเนี่ยเป็นเมืองบ้านเกิดของท่านประธานเวเราเนี่ยนะท่านประธานแจ็คเวเราเนี่ยก็เอาง่ายๆว่าท่านอินจัดด้านหน้านะก็บอกก่อนเลยนะครับมีพวกเซ็นเซอร์เตือนกันชนให้เนาะมีกล้องหน้าให้แบบนี้ก็คือกล้อง360เทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็มมีให้ครบทุกอย่างนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบ LED ให้แล้วนะครับเต็มระบบเนาะรถยุคนี้ LED ทุกคันอยู่แล้วนะ แล้วก็ช่องลมตรงนี้นะฮะเป็นไม่ใช่ช่องลมหลอกนะเป็นช่องลมที่เอาลมดูดเข้ามาในซุ้มล้อได้จริงๆนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยนะเมื่อกี้ที่บอกไปเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้าเนี่ยรอไป6จุดละ1 2 3ให้เพียบเลยด้านหลังไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ขนาดของตัวรถจริงๆความยาวก็อยู่ที่ 5,050 มิลลิเมตรเนาะก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ใหญ่ยาวที่สุดในคลาสแต่ความกว้างเนี่ยก็ไม่แพ้เอาผาดนะความกว้างเนี่ยสู้เอาผาดเวลไฟได้เลยนะครับผมความยาวของรถเนี่ยก็ระดับนึงนะ5 เมตรกว่านะครับผมล้อแม็กเขาให้ล้อแม็กขอบ18มานะครับผมติดกับยางมิชลิน Primacy 5นะเป็น Primacy 5 Energy ด้วยก็ น่าจะเป็นตัวประหยัดน้ำมันเขานะครับผมก็ถือว่าให้ยางมาดีอยู่นะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะฮะวัสดุกูซุ้มล้อเนี่ยตรงนี้เนาะจะเป็นแบบกำมะหยี่หมดเลยนะเพื่อลดเสียงนะครับผม โช้คอัพด้านหน้าเนี่ยคันนี้ต้องบอกกันว่าช่วงล่างไม่ได้เป็นถุงลมนะเป็นช่วงล่างแบบโช้คสปริงปกติเนี่ยแหละนะแต่โช้คสปริงเขาเนี่ยเป็นโช้คที่มีวาล์วในตัวเนาะก็คือถ้าเราเจอถนนสะเทือนหรือเจอเราขับความเร็วสูงเนี่ยมันก็จะมีวาล์วปรับน้ำมันในตัวนะครับผมไม่ต้องมีระบบไฟฟ้าไม่ต้องมีอะไรให้มันวุ่นวายเลยนะเน้นทนทนถึกๆแบบนี้ไปเลยนะครับ เส้นสายด้านข้างรถเนี่ยก็เป็น shape อย่างนี้เลย นะ ก็ดูสวยดีนะ และก็ท่านผู้ชมครับถ้าสังเกตดีๆรถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะ กระจกครึ่งหลังเป็นกระจกดำแสดงว่ารถคันนี้ให้กระจกชุด privacy glass จากโรงงานเลยนะ ก็คือครึ่งหลังเนี่ยเน้นความเป็นส่วนตัวเนาะ ถ้าใครจะไปติดฟิล์มเพิ่มก็ติดไปนะครับผม โอเค มาเราไหลมาดูด้านหลังกันอีกนิดนึงนะครับผม ด้านหลังรถนะครับผมก็นี่เลย ยาวๆเลยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED เนาะ Full LED เลย ยาวแบบนี้เลยนะฮะ พร้อมโลโก้ยี่ห้อนะครับผม GWM WEY G9 เทคโนโลยี Hi4 PHEV นะครับผม แหมบอกครบจริงๆนะครับผม ด้านหลังมีปัดน้ำฝนหลังให้นะแต่ซ่อนอยู่ข้างบนนะอาจจะมองไม่เห็นเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นกล้องสำหรับกระจกมองหลังนะคันนี้กระจกมองหลังไม่มีแล้วใช้เป็นกล้องล้วนๆเลยนะครับผมไฟเบรกรุ่น3 LED มีให้มีให้ครบเลยนะครับผมกล้องถอยหลังก็มีให้ครบนะครับผมเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหลังก็มี6จุดเหมือนกันนะเนี่ย1 2 3 4 5 6จุดให้ครบหมดเลยนะครับผมประตูก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง2บานแล้วนะฝาท้ายไฟฟ้ามีแบบเตะเปิดได้ด้วยนะครับผมเตะเปิดได้จริงไหม นาตี้พาลองชมดีกว่าว่าเตะได้จริงปะและนี่คือกุญแจรถของ WEY G9 นะครับผมซึ่งตี้จะถือกุญแจนี้ไว้กับตัวนะเดี๋ยวเรามาลองเตะฝาท้ายกันว่าจะแม่นแค่ไหนนะวันนี้เราทำบุญมาดีหรือเปล่าไม่รู้นะเราจะเตะที่เราจะติดเลยไหมเรามารอดูกันติดเลยโง่ก็นี่คือฝาท้ายไฟฟ้าแบบเตะเปิดนะครับผมแล้วก็มีสวิตช์ปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะฮะแต่มันมีเตะปิดไหมสิลองนะ <laughs> ไม่มีหรอก <laughs> ปิดก็ใช้เป็นกดเนี่ยนะครับผมเตะเปิดแม่นอยู่นะทีเดียวติดเลยอ่ะแต่ว่าตอนเราเตะเปิดปั๊บเราอาจจะต้องเดินถอยมานิดนึงนะเพราะว่าบานฝาท้ายอ่ะเขาใหญ่มากนะครับผมเนี่ยลองเตะสักทีนึงหาว่าฟุกติดเลยแม่นเป๊ะอยู่นะปกติเราที่ไปเตะเปิดเนี่ยแต่ละค่ายแต่อะไรเนี่ยเตะไม่ติดสักทีเลยแต่ว่า WEY G9 ปึกเดียวติดเลยอ่ะเจ๋งและในเมื่อที่เปิดท้ายรถมาแล้วเรามาดูพื้นที่ด้านหลังรถดีกว่าว่าตัวถังที่ยาวอ่ะ5เมตรเนี่ยเบาะที่นั่งเป็น3แถวเนี่ยเบาะหลังเนี่ยเป็นเบาะยาวแบบนี้มันไม่สามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะหรือว่าหุบกลับไปที่พื้นได้เลยมันใช้วิธีดันไปอย่างเดียวแบบนี้ครับนี่มีตรงนี้เนาะสมมุติว่าดันแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูพื้นที่เก็บของข้างหลังเนาะซึ่งจริงๆมันก็กว้างอยู่นะแต่เราตีตาว่ามีของใส่นะแล้วยังเหลือพื้นที่แค่ไหนดูกันกระเป๋าเดินทางไซส์นี้ก็28นิ้วได้ แบบตั้งเข้าไปเลยนะ ริโมว่า1ใบ ที่ยังเหลือ สมมุติว่าคุณจะไปตีกอล์ฟ โอเค จบไหม เดินทางคน2คนกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่1ใบถุงกอล์ฟ1ใบนี่แบบนอนนะ ที่ยังเหลือขนาดนี้ถ้าจัดดีๆ กระเป๋าไซส์เนี่ยที่กล้าพูดได้เลยว่า4ใบสบายมากถุงกอล์ฟตั้งอีก4ใบยังได้เลยอะ บ้าบอมาก โอ้โห ใส่ของได้เยอะจริง เอาล่ะครับเดี๋ยวตี้จะพาดูห้องโดยสารต้นฝั่งคนขับเนอะว่าพื้นที่ พลขับ <laughs> สบายแค่ไหน นี่เลย ประตูเปิดได้กว้างมากนะฮะต้องบอกว่าวัสดุแผงประตูเขาเนี่ยโอ้โห texture หนังดีมาก soft touch หมดเลยนี่ก็ soft นี่ก็ soft ตรงนี้ก็ soft แต่ตรงนี้แข็งนะครับผมแต่ว่าชิ้นส่วนสัมผัสหลักๆตรงเนี้ยเป็นแบบ soft หมดนะฮะส่วนลำโพงนะฮะได้เป็นของแบรนด์อมอเนาะชุดใหญ่เลย21ลำโพงนะ 2,000 กว่าวัตต์ เรียกว่าเปิดกระหึ่มนะครับผมไปลองนั่งดูดีกว่า ปึ๊บ
กรุณาพกกุญแจติดตัว
พกอยู่จ้ะ โอ้โคตรนุ่มเลย แต่พวงมาลัยปรับมือ <laughs> ปรับได้4ทิศทางนะพวงมาลัยปรับมือได้4ทิศทางแต่ว่า ขนาดนี้น่าจะให้พวงมาลัยปรับไฟฟ้าหน่อยเนาะ แต่ว่า texture แรกที่มานั่งนะต้องบอกก่อนว่าเบาะคนขับเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด8ทิศทางเนาะฝั่งคนนั่งปรับได้6ทิศทางนะครับผมก็ สบายอยู่นะมีตัวดันหลังมีตัวอะไรได้นะครับผมส่วนในเรื่องตัวเบาะเองในเบาะคู่หน้าเนี่ยมีระบบพัดลมเป่าเบาะให้เบาะเย็นนะแล้วมีเบาะเย็นให้ทั้งที่พนักพิงและที่รองก้นด้วยก็คือมีทั้ง2ตำแหน่งเลยเนาะเบาะเย็นแล้วก็มีเบาะนวดให้ด้วยนะครับผมและก็ เบาะแถวกลางเนี่ยแถวที่2ซึ่งเป็นเบาะไฮไลท์เนี่ยก็มีเบาะนวดเหมือนกันเบาะไฟฟ้าเหมือนกันเบาะปรับ gravity seat ได้เหมือนกันแล้วก็มีเบาะเย็นให้ด้วยเนาะมีพัดลมเป่าเบาะให้ทั้งที่รองก้นและพิงหลังเจ๋งแบบนี้เราชอบเพราะเราเป็นคนขี้ร้อนนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยว นัตตี้พาดูภายในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแต่เบาะนั่งสบายจริงครับ โอ้โหอยากเป็นคนขับรถแล้วเนี่ย ดีอะ นุ่ม เอาละครับผมเรามาอยู่ในห้องโดยสารเนาะเดี๋ยวที่จะพาดูภายในคร่าวๆนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ฝั่งนี้แรกเลยเป็นปุ่มเปิดฝาถังปุ่มเปิดฝาท้ายเนาะแล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ให้ สิ่งที่ตี้ love ที่สุดเลยคือนี่ ช่องแอร์ปรับมือ ช่องแอร์ใหญ่และปรับมือนะฮะบางค่ายตอนนี้เท่าที่ตี้เคยเจอมาเนาะมันก็จะเป็นแบบต้องปรับจากจอแล้วซึ่งหลายคนแล้วแต่คนชอบนะแต่ตี้ไม่ชอบความไฮเทคที่ชอบความ low-tech แบบเนี้ย สบายกว่านะครับผมไหนดูด้านบนก่อนเลยที่บังแดด พาม มีไฟให้แจ๋ววัสดุโอ้โห คล้ายๆ Alcantara เลยอ่ะ สวยดีนะฝั่งนี้ก็ต้องมี กระจกให้แหละ แล้วก็มีไฟให้ด้วย นะครับผม ด้านบนหลังคาตรงเนี้ยเป็นซันรูฟนะ เนี่ยนะฮะเป็นสลูปก็ สามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ไอ้ตรงกลางตรงนั้น ส่วน ชิ้นกลางอ่ะ เป็นหลังคากระจกระหว่างแถว2กับแถว3เนาะมีเฉดเปิดปิดได้นะครับผมแต่ว่า ตัวกระจกเองอ่ะตรงชิ้นกลางอ่ะไม่สามารถเปิดได้นะ เปิดได้แค่ ในส่วน คนขับตอนหน้าเท่านั้นนะครับผมที่จะเปิดปิดแบบนี้ได้ นะครับผม แต่ไม่ได้เป็น one touch นะโอเคครับผมก็ไฟเพดานก็เป็น LED อะไรปกติเนาะแล้วนี่กระจกมองหลังนะฮะเป็นแบบกล้อง 100% นะไม่มีโยกมาแล้วเป็นแบบดูเป็นแบบแมนนวลได้นะครับผม ฝั่งนี้เขาก็มีช่องจ่ายไฟสำหรับคุณจะติดกล้องหน้าติดอะไรเงี้ยเนาะก็มีให้เรียกว่ามีให้ครบแหละนะครับผมภายในของ GWM WEY G9 คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเขาเน้นเลยว่าเป็นภายในสีดำเนาะซึ่งตี้ชอบภายในดำแต่ถามว่าเขาเอาภายในดำเพื่ออะไรเพราะเขาบอกว่าเขาวิจัยมาแล้วว่าประเทศไทยอ่ะ ใช้แล้วเลอะไงแบบเลอะเทอะแน่นอนอะไรเงี้ยถ้าเป็นภายในสีขาวเนี่ยซึ่ง ภายในสีขาวอาจจะดูไฮโซดูอะไรแหละเนาะแต่ว่า เขาบอกว่าดำเถอะนะสะอาดกว่า หน้าจอเขาเนี่ยจอเยอะมากต้องบอกก่อนว่าจอหน้าปัดเนี่ยขนาดอยู่ที่ 12.3 นิ้วนะฮะผมแล้วก็ Head Up Display ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยเนี่ยเริ่มเลยเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ Head Up Display เนี่ยมีขนาดทั้งหมด 15 นิ้วนะครับผม แล้วก็จอวิทยุกลางเนี่ยจะได้เป็นจอ 14.6 นิ้วนะครับผมแล้วก็ มีจอหลังที่เป็นจอกลางตรงเนี้ย เริ่มเทิมเลยแล้วพาไปดูอีกทีเนี่ยจอตัวเนี้ย 17.3 นิ้วจอใหญ่ยักษ์มากนะครับผมแต่ว่าตัวจอเองเนี่ยตอนที่ ตี้ได้ไปดูกับพี่แพนที่จีนที่ตัวท็อปเลยเนี่ยเขาจะมีจอแบบนี้2จอยาวไปถึงตรงนี้นะฮะแต่ว่าสเปคที่ขายในไทยได้จอ 14.6 ตัวเนี้ยจอเดียวนะครับผมซึ่ง หน้าจอตัวเนี้ยเป็นระบบปฏิบัติการใหม่แล้วเนาะเป็น Coffee OS 3.3 นะหน้าตาเป็นไงนะขอดูหน่อย อันนี้เปิดแอร์ใช่ไหม อันนี้ แอร์เป่าเบาะ เนาะเลือกได้นะพัดลมเนี่ยลมเย็น อ๋อเลือกเลเวลกดอย่างนี้ได้เลย เจ๋งอ่ะอันนี้ปรับอุณหภูมินะครับผมอู้ touch เร็วอยู่นะ สลับยังแถวหลัง เนี่ยเปิดแอร์แถวหลังจากจอหน้าก็ได้ด้วย แล้วก็นี่ไงปรับระบายอากาศปรับเบาะได้อ๋อปรับเบาะได้ด้วยที่จอได้ด้วย โอ้นี่แล้วมีภาพไปด้วยเนี่ยสมมติว่าเอนแค่ไหน เดินหน้าถอยหลังเบาะได้ มีรูปบอกด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถปรับเบาะเป็นจุดๆได้ด้วย เจ๋งอะระบบระบายอากาศสามารถสั่งเปิดปิดแอร์จากจอกลางได้เลยเหมือนกัน โอ้โหล้ำวิแอร์เป่าเบาะเขาเย็นจริงอะ วิชอบเลยเย็นเย็น นะการนวด ปรับนวดได้หมดเลยด้วยโอ้โห เป็นไงล่ะ ชุดใหญ่อลัง เฮ้ยปรับได้เยอะนะ แล้วตัวจอการขับขี่เขาก็ สามารถพับกระจกข้างที่จอนี้ได้ด้วยนี่ที่กด ปึ๊บ พับละกดอีกที สั่งพับกระจกที่ตรงนี้ปรับกระจกข้างก็กดปุ่มตรงนี้เหมือนหลายๆยี่ห้อเนาะที่เนี่ยขึ้นลงซ้ายขวาแยกจากปุ่มนี้เนาะ นะครับผม save ได้ด้วยนะ มีอะไรอีก Wireless Charge โหมดการขับขี่ เนี่ย EV เน้นโหมด EV HEV วิ่งเป็นไฮบริดก็ได้นะครับผม ครบเลยนะไฟตัดหมอกหน้าต่างไหนดูซิมีอะไรรถ พวงมาลัยสามารถปรับได้3เลเวลเนาะเบาสบายสปอร์ตนะครับผมประตูหน้าต่างสั่งงานได้อุปกรณ์เสริมมีอะไรบ้างตู้เย็นอ๋อ คันนี้มีตู้เย็นให้นะครับผมซึ่งเราสามารถเลือกเป็นแบบ freeze ได้เลือกเป็นความสดเลือกอุ่นได้เลือก freeze เนี่ยสามารถ ปรับอุณหภูมิได้ถึง0 องศาเลย โอ้โห แล้วก็ให้ตู้เย็นทำงานได้ด้วยเวลาเราล็อกรถระดับเครื่องไปแล้วได้กี่ชั่วโมงก็นี่บอกเวลาไปด้วยนะสั่งได้ด้วย เจ๋ง wireless charge เขาบอกว่าเป็น wireless แบบ50 วัตต์ละไหนตี้ลองวางดูซิ ชาร์จจริงไหม ตึม ชาร์จแล้ว wireless แบบ50 วัตต์เนี่ยลองดูดิว่าชาร์จเร็วไหมตอนนี้แบตตี้มีอยู่ 66% เนาะเมื่อกี้เนาะ การขับรถระบบ ADAS ระบบอะไรระบบ Regen อะไรเงี้ยมีให้ครบหมดนะครับผมเนี่ยกล้องรอบทิศทางสั่งความเร็วได้ช่วยเหลือการขับขี่ระบบช่วยจอด Ambient Light ก็มีให้นะ แสงวูบวาบคืออะไรอะ <laughs> เวลามีให้ไฟเอฟเฟกต์พื้นฐานมีให้จอแสดงผลสามารถปรับได้การเชื่อมเนาะ Apple CarPlay Android Auto อะไรมีให้หมดละ นี่ Coffee OS 3.3 ตัวใหม่เลยเฮ้ยทัชเร็วมากเลยอะ จอดีงามมาก นะดูกล้อง 360กันหน่อยสิ ตอนนี้ที่ปิดประตูไม่สนิทนะแต่ที่ลองปิดตึ๊บ แต่รถข้างนอกเราสีดำเนาะแต่ภาพอันเนี้ยมันเป็นสีขาว <laughs> นะแต่เอาไม่เป็นไรนะเราดูคร่าวๆว่า ความชัดของจอเป็นยังไงนะครับผมมาเดี๋ยวตี้ลองถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวบอกคุณอย่าเพิ่งมา กล้อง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  กล้องอยู่ไหน อยู่นี่ ปึ๊บ เนี่ยนะฮะ สามารถทัชได้เลย โอ้ทัชเร็วด้วยไม่กระตุกเท่าไหร่เลยโอเคเลย โอ้สำหรับ ค่ายนี้เฮ้ยแจ๋วเลยนี่เราจะล่างนี้ก็ได้ หมุนติ้ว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 เนี่ยทัชเร็วจริง ถ้าทัชไม่เร็วที่ตีหมุนแบบเมื่อกี้กระตุกค้างไปแล้วนะ จอเจ๋ง นะระบบปฏิบัติการเขาดูดีมากเลยอ่ะชอบนะสำหรับ Coffee OS ตัวนี้นะครับผมส่วนหน้าจอหน้าปัดเองก็เป็นจอซึ่งตี้ว่าชัดเจนแล้วก็มองง่ายนะแต่ว่าเล่นอะไรได้บ้างไหมเดี๋ยวขอส่องดูหน่อยสินะฮะว่าปรับอะไรได้บ้างไหม ปึ๊บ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 น่าจะทำอะไรไม่ได้น่าจะโชว์ได้อย่างเดียวเพราะว่ารถมันยังไม่ได้สตาร์ทนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่บริการผู้ช่วยเสียง กรุณาอ่านข้อมูลแนะนำบนหน้าจออย่างละเอียดก่อนเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้
ครับลูกพี่ <laughs> เนาะ ก็ถือว่าระบบเขาช่วยได้เยอะนะ เอาละฮะส่วนตัวคันเกียร์เนาะเขาก็เป็นคันเกียร์อยู่ตรงนี้นะ เป็น PRND ตรงนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นปัดน้ำฝนกับไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยทั่วๆไปนะครับผม มาเรามาดูตรงกลางต่อดีกว่าเนาะตรงนี้เป็นที่วางของใช่ไหมฮะตรงนี้เป็นช่องวางแก้วเนาะเป็นลายไม้ด้วย เป็นลายไม้ด้วยตรงนี้เป็น wireless charge เนาะข้างใต้ก็มีช่องชาร์จเป็น USB ทั้ง Type A Type C ให้นะครับผม คอนโซลกลาง เป็นอย่างนี้ เปิดมาเจอตู้เย็น โอ้โหดื่มได้ไหม ในนี้มีตู้เย็นให้นะครับผมซึ่ง เราสามารถเปิดคอนโซลกลางแล้วหยิบของจากตู้เย็นตรงนี้เลยก็ได้หรือจะสไลด์เปิดจากข้างหลังก็ได้นะฮะเลือกได้เนาะซึ่งตรงนี้เขาก็เป็นแบบฉนวนเก็บความเย็นให้อะ ที่ว่าเจ๋งดีอะนะ เบาะหน้าคร่าวๆกับลูกเล่นหน้าจอประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวตี้ลองไปนั่งหลังดูว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างเบาะ Zero Gravity เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม มาเรามาดูความหรูหราพรีเมียมของประตูนี้กันนะฮะประตูไฟฟ้ามีให้อยู่แล้วใช่ไหมเบาะอันเนี้ย มันปรับไว้อยู่เนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนี่เป็นปรับไฟฟ้านะฮะเราสามารถเข้าไปแล้วก็ปรับได้เลยเนาะมาเดี๋ยวตี้ลองเข้าไปนั่งเลยฟึบ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม ซึ่งก็เฮ้ยนั่งสบายอยู่นะแล้วโอ้ตัวเบาะเนียนมากเลยอะ วัสดุนุ่มดีมากนะครับผมแล้วก็ มีโต๊ะให้ด้วย โต๊ะรับได้10กิโลค่อนข้างแข็งแรงมากเลย นะครับผม เนาะแล้วก็อย่างท่านผู้ชมครับตรงนี้เนาะมีราวจับนะ อันนี้สำหรับผู้สูงอายุเลยดีมากที่มีราวเนาะแล้วก็มีแบบเวอร์ชันเตี้ยด้วยเผื่อเด็กอยากจะขึ้นนะเด็กตัวเล็กๆมาปีนได้บันไดเป็นแบบ2 step ให้นะครับผมก็เรียกง่ายว่าขึ้นลงสะดวกนะ ตัวเบาะดีมากเลยอะแล้วคุณสามารถปรับ Zero Gravity ได้แค่1ปุ่มด้วยเดี๋ยวตี้ลองกดนะ ปึ๊บ
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น Zero Gravity
ปรับแล้ว ปาด ดีจัด โหตัว texture เบาะ Nappa เขาดีมากเลยอะแล้วก็เราสามารถปรับ Zero Gravity ได้แบบ ได้ดีมากเราสามารถปรับกลับได้แค่ปุ่มเดียวด้วยเหมือนกัน
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น
กดแค่1ปุ่ม คุณก็จะปรับกลับเป็นเบาะธรรมดาได้เลย
Zero Gravity
โอ้ เฮ้ยไฮไลท์ก็คือเบาะตัวนี้จริงๆเลยอะ texture ดีมากเลยอะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวของเล่นตรงจอมีอะไรบ้างเดี๋ยวตี้พาดูเร็วๆ ซึ่งเบาะที่ว่าปรับได้เนี่ยนะครับผมปุ่มปรับเบาะมันจะอยู่ที่ตรงนี้เนาะ เนี่ยฮะมันเราสามารถปรับ Zero Gravity ได้การกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงนี้คือปุ่มนวดเนาะได้หลายระบบเลยนะฮะหลายแบบเลยจะเป็นเวฟเป็นอะไรเนาะเลือกได้ตรงนี้อันนี้คือปุ่มแอร์เป่าเบาะนะครับผมแต่ว่าตรงเท้าแขนเนี่ยยังไม่สามารถเปิดมาเป็นโต๊ะเป็นเล้าอะไรได้ยังไม่มีนะยังไม่ได้มีให้แบบนั้นนะครับผม คอนโซลกลางตรงนี้นี่ตู้เย็นเปิดด้วยการกดอย่างนี้ เป็นตู้เย็นมาให้นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าตู้เย็นอันเนี้ยกับตู้เย็นข้างบนเนี่ยแยกกันนะ มี2ตู้เว้ย เนี่ย นะ มี2ตู้แยกกันโอ้ยสะใจจอร์ดเลยใส่กินน้ำเย็นแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยสามารถเลือกอุณหภูมิได้นะว่าเท่าไหร่นะครับผมเวลาปิดเป็นปิดธรรมดานะนะครับผม จอเนี่ย17 นิ้วกว่าเนี่ย เปิดตรงนี้แน่เลย นี่คือจอกลางแบบไฟฟ้านะครับผม มีความใหญ่ โอ้โห โล entertainment เขาอลังการจริงนะครับจอกลางเนี่ยก็สามารถนะแสดงผลอะไรต่างๆนานาได้ตามที่ setting เนาะ แอร์สามารถปรับได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่ง เนี่ยสามารถเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้นะ ตามสะดวกเลยเนี่ยฮะตรงนี้นะเนี่ยลดอุณหภูมิได้ ปรับเป่าเท้าเป่าอะไรได้เพิ่มแรงลมเพิ่มอะไรได้เปิดปิดแอร์ตรงนี้ได้สั่งเปิดปิดประตูไฟฟ้าจากปุ่มนี้นะครับ เนี่ย นะครับผมเนาะแบบนี้เนาะแล้วก็ เขามีม่านข้างให้ด้วยนะครับ คือถึงกระจกจะเป็น privacy มาให้แล้ว ตัวม่านก็ยังมีให้แถว2และแถว3ก็ยังมีม่านให้นะชุดแอร์ก็มีให้ตรงนี้ ตรงนี้เป็น LED ให้เปิดปิดนะครับ แต่เสียดายหลังคากระจกด้านบนเนี่ยมันเปิดเฉดแต่มันไม่สามารถเปิดออกมาได้นะครับผมเปิดได้แค่เฉดอย่างเดียวนะครับผม โอ้โห HBO Max Disney Netflix Monomax ดูได้ทุกอย่าง YouTube เร็วปื๊ดแน่นอน เจ๋งอะเนาะจอเขามีให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่ว่าดูดีอะนะครับผมนี่คือภายในคร่าวๆของ GWM WEY G9 Hi4 นะครับผมก็เรียกง่ายว่าพรีเมียมนั่งสบายจริงอะแบบ texture ทุกอย่างคือดีจัดมากนุ่มแบบตี้ชอบเลยอะ เนาะที่ว่าโอ้โหนั่งสบายมากนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ที่ภายในเป็นเบาะดำหมดเลยแล้วก็ผ้าหลังคาคล้ายๆ Alcantara สีเทาเนี่ยก็สวยดุ ชอบเหมือนกันนะที่ว่าเหลือต้องลองขับแหละว่าเป็นยังไงนะ
เอาละครับนี่คือการพาชม WEY G9 Hi4 นะครับผมแบบคร่าวๆเร็วๆเนาะเพราะว่าวันนี้ได้ดูภายนอกกันก่อนเนาะยังไม่ได้ลองขับขี่ยังไม่ได้ลองอะไรส่วนรายละเอียดราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอดูใน Motor Expo เนี่ยนะครับผมเขาจะเปิดตัวและเปิดราคากันว่าค่าตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะนะครับผมต้องบอกกันว่าไซส์รถตู้ MPV ไซส์เนี่ยขายดีอยู่แล้วเนาะเพราะยังไงเป็นรถครอบครัวที่หลายบ้านหลายคนเลยชอบใช้กันนะครับผมและคันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าล้วนเนาะเป็นแบบ plug-in ไฟฟ้าล้วนเสียบปลั๊กก็ได้จะเติมน้ำมันขับไกลก็ได้นะครับผมเรียกง่ายว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอตอนเปิดตัวนะครับผมส่วนก่อนทิ้งท้ายไปลองบอกก่อนว่ารถคันนี้เขามีสีภายนอกให้เลือกทั้งหมด4สีนะมีสีดำสีเทาสีขาวและสีทองนะครับผมแต่สีภายในมีแค่สีเดียวเลยคือสีเบาะดำแล้วก็ผ้าหลังคาเป็นสีเทานะครับผมคร่าวๆของ GWM WEY G9 Hi4 คันนี้นะครับเทคโนโลยีเขาเด่นยังไงเหลือลองขับเนาะแบบวันนี้ที่ไปแล้วขอบคุณครับ